มาจ้า อ่ะโอเคค่ะนนท์เป็นไงบ้างคะเป็นพรีเซนเตอร์เลยของมิตซูบิชิ
ครับ ก็เป็นปีที่ สาม แล้วครับ เป็นปีที่ สาม แล้วกับกับทาง Mitsubishi Electric นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในตัวของเอ่อตู้เย็นนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะครับ กับรุ่นของปีนี้ก็คือ เอ็กซ์ แซด Series นะครับ ซึ่งก็จะมีสีดำเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยตัวนั้นก็เป็นเกียรติแหละครับ ดีใจเพราะว่ามันเข้าสู่ปีที่ สาม แล้วนะครับ ก็ผมว่ามันมันการการได้เป็นพรีเซนเตอร์ยากกว่าคือการที่ที่เราอยู่กับแบรนด์นั้นได้ยาวนานน่ะแล้วก็ตัวผมกับ Mitsubishi Electric เนี่ยเอ่อผมเชื่อมั่นในในแง่ของคุณภาพของของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อปีนี้มันมันพัฒนา innovation ต่างๆ ขึ้นมาทำให้ตัวผมยิ่งรู้สึกว่าในฐานะของผมเองที่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์แต่เป็นของฝั่งผู้บริโภคอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้บอกต่อ Mitsubishi Electric ให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเพลงบ้างเป็นยังไงคะ
ครับ
เรื่องเพลงเรื่องเพลง
เพลงติดสบายเหรอครับ นี่น่าจะเป็นการถ่ายโฆษณาที่ใกล้เคียงคำว่าหลับระหว่างถ่ายทำที่สุด เพราะว่าเออหลับตาอยู่เยอะครับ เพราะว่าเราอยากให้แบบว่าคนที่ดูตัวของ ที วี ซี ชิ้นนี้ครับ ชิ้นงานนี้ได้รู้สึกถึงความสบายเลย มันเป็นอะไรที่เอาจริงก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าถ่ายยังไงให้คนรู้สึกว่ามันสบายอะไรเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่ที่ยากเหมือนกันในในฝั่งของงานภาพอย่างนนท์อะไรเงี้ย
เรียกว่ามิตซูบิชิตอบโจทย์พี่นนท์ทุกอย่างเลย
ตอบโจทย์อยู่แล้วครับ ตอบโจทย์อยู่แล้ว ไม่ไม่งั้นตัวผมก็ไม่ไม่กล้าเข้ามาสู่ปีที่ สาม เช่นเดียวกัน แล้วก็นอกเหนือจากจากเอ่อทาง Mitsubishi Electric ที่จะให้โอกาสนนท์นะครับ ตัวนนท์เองก็ยิ่งรู้สึกว่านนท์นนท์ก็ต้องประเมินตัวเองในในแต่ละปีด้วยอะว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวผมนั่นนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราเข้าสู่ปีที่ สาม แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกมั่นใจในกันและกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ฝากนิดนึงค่ะ
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกๆคนครับ ตอนนี้ Mitsubishi Electric นะครับเรียกได้ว่าเอ่อนำมากๆแล้วนะครับ กับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของแอร์นะครับ ที่ปีนี้มาเป็นรุ่นของ เอ็กซ์ แซด Series นะครับ ที่มีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ ทรี ดี นะครับ ที่จะคอยจับพวกเราต่างๆนะครับ ซึ่งมันทำให้การใช้ชีวิตของทุกคนมันจะถูกตอบโจทย์ด้วยได้แน่ๆนะครับ รวมไปถึงปีนี้มีสีดำด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายเข้มข้นหน่อยก็ไม่อยากให้พลาดกันรวมไปถึงตู้เย็นด้วยนะครับ รักษาของสดนะครับ ไม่ลดเกรดนะครับ ได้ไหม เรียบร้อย
อ่ะพี่นนท์จ๋าขอถาม
ครับผม
ปีนี้เป็นปีทองของพี่นนท์อีกปีเลยไหม
ปีทองเหรอผมไม่เคยรู้สึกเลยนะ ว่าว่าปีไหนเป็นปีทองไม่ทองนะแค่รู้สึกว่าเอ่อให้ให้มันเป็นปีที่เราได้มีโอกาสทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม อืม
เออกับกับทีมงานทุกฝ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันกับทุกคนได้อย่างราบรื่น เออผมว่าเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะ
เออ
เออเพราะว่าจริงๆในวงการเรามันมีคนเก่งเยอะมากอ่ะเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าเอาคนเก่งมารวมกันปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันแล้วว่า
อ่า
ได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็รวมไปถึงจังหวะของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม
ถือว่าเป็นเป็นปีที่ผมว่าเรามีบุคลากรที่เก่งมากขึ้นอย่างปีนี้เออเจนเนี่ยอย่างเป็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็จะเป็นเจนนนท์ละ
อื
เริ่มมี gen นนท์เข้ามา เริ่มมาฝึกเริ่มอะไรใช่ไหมครับ ก็ก็เรียกได้ว่านนท์นนท์ก็รู้สึกได้ว่าเราเราเห็นการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างอะแล้วก็บุคลากรก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อย
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างตัวเราเองก็มีเพลงฮิตติดหูทุกปีไง ปีนี้มันมันจะ
ครับ โอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ
ยังไงดี
กดดันจะตายแล้ว
<laughs>
ผมว่าเพลงเพลงหนึ่งเพลงในการทำสำเร็จมันมันมีเป็นล้านปัจจัยเลยอะที่จะไม่สำเร็จ
อืม
เอออย่าอย่าไปมองว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จ มองว่าไม่สำเร็จอ่ะมันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันมันเกิดขึ้นได้มากกว่า แล้วก็ผมว่าหน้าที่ของเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม คือการที่ไม่ปล่อยงานชุ่ยให้คนฟังอ่ะ
อ่า
เออผมว่าให้ให้เพลงนั้นมันเป็นเพลงที่ดีส่วนเพลงดังไม่ดังมันเป็นหน้าที่คนฟัง
อืม
ว่าเขาจะให้ให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนในยุคปัจจุบันเราฟัง genre ไม่ไม่ genre เดียวกัน เหมือนสมัยก่อนที่เราฟังวิทยุคลื่นเดียวกัน
เออ
แล้วเราก็จะชอบเพลงเดียวกัน ตอนนี้ทุกคนมี playlist เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเพลงอินดี้มันก็จะไม่ได้อินดี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าแล้วแต่จังหวะของผมในในหลาย
อ่า
ๆ ปีที่ผ่านมาตลอด สิบสอง ปีอะผมถือว่าผมโชคดีมากเลย ผมมีเพลงหลาย ๆ เพลงในทุก ๆ ปีเลยที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าผมโชคดีกว่ากว่าเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนในรุ่นเดียวกัน ก็คือเราได้ทำงานมาก่อน แล้วหน้าที่ของเราไม่ได้เป็นการเลือกเพลงแล้ว แต่เป็นการตัดเพลง ว่าเอาเพลงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งซึ่งก็จะเป็นอีกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็ยังปล่อยเพลงนะครับพูดดูดูดูบทเยอะๆเหมือนว่าจะไม่ปล่อยนะครับ
อืม <laughs> เออ
ปล่อยแน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยากให้มันมีตัวอัลบั้มที่มันสำเร็จออกมานะครับ
อืม
ตอนนี้ทำไปถึงไหน สำหรับเพลง
ทำเลอะเทอะมากอะสำหรับผมนะคือคือโดยความตัวผมไม่ได้ define ตัวเองว่าเรา โอเคเราอาจจะร้องเป็นหลักในแง่ของป๊อปและ อาร์ แอนด์ บี อะแต่ว่าตัวผมอย่างอัลบั้มแรกผมก็จะเปิด open มากๆ แล้วก็ทำให้มันเป็นสาม part เพื่อเพื่อจะได้ไม่ตีกรอบคนทำงานหรือตีกรอบตัวผมเองอะครับเพราะฉะนั้นตัวตัวของอัลบั้มนี้เนี่ยเราก็ทำมาเรื่อยๆแหละ แล้วก็อยากให้มันสำเร็จเป็นชิ้นอัลบั้มเพราะว่าจริงๆแฟนๆหลายๆคนก็ถามหากันอะไร
อืมเราจะเห็นพี่นนท์ทุก part เพลงแบบว่าทุกแนวเลยอะไรอย่างเงี้ยปีนี้มันจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่ในตัวพี่นนท์บ้างไหม
เหลืออะไรเหลือ Afrobeat บางที่ผมยังไม่ได้ทำตึกตะตะตึกตะตึกตะตะอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่าเออเออเออ ต้องลองไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจะเป็นยังไงนะมันมันก็ไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าทุกชุดมันเหมาะกับคนทุกคนเพราะนั้นมันมันก็ต้องต้อง
อ๋อเราต้องคิดไปถึงขนาดเสื้อผ้าเออ
ต้องต้องประมาณตนว่าว่าอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเอาว่าหลักๆ คือผมขอบคุณคนฟังก่อนแล้วกันคือ
อืม
คือบางเพลงเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าเพลงมันจะทำงานได้ดีอะไรเงี้ยจนจนคนฟังบอกว่า
อ่า
เอ้ยมันได้หรือไม่ได้หรืออะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเพลงโฆษณาหรืออะไรเงี้ยตัวผมก็ไม่คิดว่ามันจะ
อ่า
feedback ดีมากๆ เพราะว่าเราก็พยายามทำให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าที่เราทำงานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมันทำงานได้ดีก็เอ้าเอ้ยได้เหรอวะเออได้ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยคือคนดูเป็นคนให้คำตอบแหละว่า ในปีนั้นๆของเราเราควรจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยเช้ามากเลยนะ
อืม
อืม
ห้างยังไม่เปิดเลยเขามารอกันแล้วอะ
อย่างตัวเราคิดคิดไงบ้างเวลาเหมือนเวลาสรุปท้ายปีอ่ะอัลบั้มนนทนนท์จะติดชาร์ตเออติดชาร์ตตลอดเลยทุกๆแอปอะไรอย่างเงี้ยสตรีม
เข้าชิงเออ
กดดันครับ
มิ่ง
ผมว่ากดดันอย่างแรกเลยคือ เพราะว่า อย่างสิ่งหนึ่งที่ผมจะได้ยินมาจากพี่ๆที่ผมทำงานใกล้ชิด เวลาที่ผมฝากพี่เขาชวนคนนี้ชวนคนนั้นน่ะก็จะเจอว่า น้องมันกดดัน
อืม
น้องมันไม่กล้าทำอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวผมผมรู้สึกว่าบางทีบางที ตัวเราเองอ่ะเหมือนเหมือนใหญ่มากไปกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกอย่างนั้นน่ะผมยังสนุกกับการที่ได้เป็นเพื่อนคนฟังอ่ะเออกับการได้เป็นได้รู้เท่าคนดูคนฟังอ่ะ เออไม่ไม่รู้มากกว่าไม่ไม่เก่งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยผิดพลาดเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็เป็นเพื่อนไปด้วยกันได้ อย่างอย่างวันนี้ตัวผมมากับทาง Mitsubishi Electric อ่ะผมกว่าจะมาบอกต่อคือผมลองใช้แล้วจริงๆหรือผมแชร์แล้วจริงๆอันนี้เกี่ยวข้องกับงานเขาด้วยนะ
เออ
ใช่แล้วก็เหมือนกันในในแง่ของการเติบโตในวงการเพลง ผมก็พยายามที่จะเป็นเพื่อนพวกเขาให้ได้มากอะไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าแบบ โอ้เราเราเก่งกว่า หรือเราเป็นพี่หรือเราอยู่มานานแต่ที่จริงเราก็วัยพอๆกันเออแล้วก็นั่นแหละอยากให้คนทำงานในวงการทุกๆคนนะแบบว่า เอ่อมาสนุกด้วยกันกับผมอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากหรอกครับ ผลลัพธ์มัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้วครับ
อีกเรื่องหนึ่งงานแฟนมีตที่จะถึงวันเกิดเป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหน
ครับผม
เปิด
โอ้รู้สึก
แล้วพี่นนท์
บ้านเลย
เหมือนดารามากเป็นครั้งแรกครับ
เออ
ที่จะมีแฟนมีตครับ
แฟนมีต
อยู่มา เอ่อยาวนานนี่ไม่เคยมีแฟนมีตเพราะว่าผมแค่เกรงใจอ่ะผมผมรู้สึกว่า หนึ่งเลยคือหมอไม่ได้ให้เราใช้เสียง
เออ
คุยกับคนเยอะๆเพราะว่าเพลงของเราทุกเพลงมันมันใช้เสียงหนักอยู่แล้วครับเพราะนั้นมันจะมี
เออ
limit ในในการใช้ในแต่ละวัน ตัวผมก็พยายามที่จะรักษาตัวเองให้ให้ได้มากครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือแฟนมีตเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าผมทำกีฬาสีมาสองปี ปีแรกเราเล่นกันเท่าไหร่นะ พันสองพันประมาณนั้น เกมมันก็ยากมากอ่ะในการที่จะให้คนพันสองพันได้ได้เล่นให้มากที่สุด
มารวมกันเออเออเออ
ปีที่สองปีก่อนล่าสุดอ่ะเรามากัน สามพัน คนมันกีฬาสีมันไม่ใช่เพราะโรงเรียนผมแข่งกันยังไม่เยอะขนาดนี้เลย มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันมันเยอะไปแล้ว แล้วก็เราเราก็อยากให้ทีมงานเราได้พักด้วยเพราะว่าการทำกีฬาสีหนึ่งกีฬาสีมันมันหนักครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยพอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเรา เราอยากเห็นหน้าค่าตาเขามากขึ้น
อ่า
แต่ว่าแน่นอนว่าจะจะให้จุ สามพัน เนี่ยด้วยสถานที่ด้วยเวลางานเราเราคุมยาก เราคุมยากในการที่จะ มาทรายแต่ละคนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยจำกัดแค่ว่าขอสัก สองพัน
อ่า
สองพัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เซ็นจำนวนหนึ่งแล้วก็ร่วมกิจกรรมจำนวนหนึ่งแต่ว่าแน่ๆก็คือทุกคนจะได้
อืม
box set กลับไปทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สองพันนี้นนท์มั่นใจว่าทั่วถึงแน่นอนทุกคน
อันนั้น พยายามให้ทั่วถึงนะครับคือยังไงผมก็เป็นมนุษย์คนเดียวนะครับมันมันก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็แต่ว่าพยายามที่จะทำให้ได้มากที่สุดแล้วเป็นปีแรกด้วยแหละผมว่าผมต้องมีขาดตกบกพร่องแน่เพราะนั้นยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยที่จะแบบคอยบอกคอยแนะนำกันนะครับ
เออทำไมเราถึงอยากจะ
อืม
celebrate ยี่สิบเก้า ปีของเราด้วยกัน
หนึ่งเลยคือผมมีอัลบั้มแล้วแล้วอัลบั้มของผมก็จะปัญหาก็คือมันมีบางคนที่ไม่ได้เซ็น แล้วเราก็ไปไปเซ็นตามหน้างานนู้นหน้างานนี้บางทีไปเซ็นตามสนามบิน แล้วแถวหรือวงกลุ่มของคนดูอ่ะ เขามุงแล้วมันทำให้คนที่เดินทางในสนามบินอ่ะไม่สะดวก แล้วผมมาเห็นเห็นปัญหาตรงนั้น ผมรู้สึกว่าถ้างั้นเราจัดให้มันแบบถูกสุขลักษณะเลย ให้มันแบบ
เซ็นทีเดียว
ให้มันได้เซ็นเลย จะได้ไม่ไปรบกวนแบบสถานที่ตามห้าง
เออ อ่า
ตาม airport หรือว่าบางทีลานจอดรถอย่างเงี้ยรถเขาจะเข้าซองจอดแล้วเขาก็จะชนคนดูเรา หรือคนดูเราบางทีก็ไปตัดหน้าเขาอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเกรงใจทั้งสองฝ่ายในมุมคนกลางก็นี่น่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุด แล้วก็ดีกับทีมงานตรงที่ได้พักสักปีหนึ่งด้วย ในการที่จะทำกีฬาสีปีต่อๆไปอะไรเงี้ย
คืนกำไรให้แฟนคลับ แต่ที่แฟนคลับให้เราทำไมเราไม่รับบ้างล่ะ
อืม
ไม่กล้ารับ
ทำไมทำไมพี่โดนทำไมเออ
มัน ไม่รู้สิผมว่าสิ่งสิ่งที่นักร้องพึงได้ก็คือการ การที่คนมาดูเขาร้องเพลงไปกับเรา
อืม
เขาขอเพลงเราตามแพลตฟอร์มต่างๆ เขาเปิดเพลงของเรา spinning อะไรเงี้ยผมว่า เหล่านั้นน่ะนั่นคือสิ่งที่นักร้องพึงได้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะผมว่าผมผมไม่ได้บอกว่าอันไหนไม่ควรได้
อืม
แต่ผมมองแค่ว่าตัวผมไม่คู่ควร ตัวผมรู้สึกว่าผมผมมาทำตรงนี้ เพราะว่าผมอยากทำงานเพลง และผมอยากให้เพลงมันสำเร็จ
อ่า
ตราบใดที่ชิ้นงานมันสำเร็จผมว่าหน้าที่ของผมคือจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าพูดตรงๆก็เกรงใจแหละครับ แล้วก็รู้สึกว่าบางบางชิ้นน่ะบางคนให้อ่ะเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาให้แล้วเขาคาดหวัง
อืม
เพราะนั้นหน้าที่ของเราคือตัดตัดตัดปัญหาแต่แรกเลย เพื่อที่จะไม่ต้องคาดหวังกัน แล้วก็หน้าที่ของคุณคือ มาสนุกที่สุดไม่ต้องคิดว่าจะซื้ออะไรมาฝากผมอ่ะคิดแค่ว่าโอเค วันนี้ใส่ชุดอะไรออกมาดูดีสุด แล้วก็ร้องเพลงให้ได้มากที่สุด ผมว่าผมโอเคเท่านั้น
อืม
เขาแซวเขาแซวว่านนทนนท์คือเครื่องตรวจของแบรนด์เนม
แล้วตอน
ใช่ชอบยัดไส้กันอ่ะ
เออ
ยังไงมาแนวไหนบ้างเออ
ยังมีแอบไหม
ก็ชอบเปลี่ยนถุง
มาแนวไหน
ชอบแบบ บางทีก็มาเป็นแบบ ทำตัวลึกลับ
อืม
ให้ปั๊บแล้ววิ่งออกอ่ะเราก็ต้องรีบสแกนแล้ว ว่าแปลกๆอะไรเงี้ย
<laughs> ว่าแน่นอนว่าใช่แน่นอน
ใช่ใช่บางทีใส่มาเหมือนถุงของกินเปิดมาข้างในเป็นแบบเป็นกำไลเป็นอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ที่มันแพงๆอะไรเงี้ยคือตัวผมไม่ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าของแพงมันไม่ดีหรอกนะ อย่างแรกต้องบอกก่อนบอกหลายๆแบรนด์ก่อนเลย แต่ว่าตัวผมแค่รู้สึกว่าอย่างผมไปจับมือเขาอะผมไม่ได้จับมือเพราะว่าผมต้องการของจากเขาอะนี่ไม่ใช่การปล้นอะนึกออกไหมนี่คือการจับมือเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ผมอยากจับมืออย่างเงี้ยผมก็ขอจับมือ แต่เขาก็จะแบบให้อะไรดีหาอะไรดี ซึ่งจริง ๆ ไม่เลยครับ การที่แบบทุกคนมาเจอผมตามคอนเสิร์ตต่างๆ ผมทำคอนเสิร์ตทั้งสอง อี พี เราโซเอาหรือแม้แต่แฟน fansign ที่กำลังจะเกิดขึ้นเราเห็นการตื่นเต้นของทุกคนอะไรเงี้ยหรือบางทีผมเข้าไปแบบ คุยกับทุกคนนิดๆหน่อยๆมันมันพอมันขึ้นเป็นเทรนด์อ่ะผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนแบบให้กับผมมามากพอแล้วอ่ะแล้วตลอด สิบสอง ปีทุกคนให้กับผมมาตลอดอ่ะผมก็รู้สึกว่านี่เป็นบุญกับผมมากแล้วครับทุกคนอย่างเงี้ยผมเกรงใจมากแล้ว
ของอะไรที่ให้แล้วนนทนนท์รับได้อะฝากบอกแฟนคลับ
มีเออมีอะไรบ้าง
เออมีอะไร
หรืออะไรที่จะ
ที่แบบ
บ้างที่ว่า
จริงๆเหรอ
รับได้เลย
จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยถนัดรับอะไร อย่างของกินก็ก็จะแบ่งคืน
อ่
ถ้ามัน
อ่
า
เยอะ
า
ผมก็จะแบ่งคืน ก็จะถามว่าแล้วเธอมีกินหรือยัง ดูดู
ของเธอมียัง
ดูเหมือนดูเหมือนถามฐานะนะ แต่ว่า
คำถามแปลกๆนะ
คือ
เออ
เธอมีกินหรือยัง
เธอมีอันเนี้ยกินเป็นของเธอเองหรือ
อ่าอ่า
อ่
ยัง
อ่าเธอซื้อกินเอง
า
เออถ้าถ้าเธอยังไม่มีอ่ะเธอเธอเอาไปกินก่อน
ยัง อ่า
อ่า
ใช่แต่ถ้าเธอมีแล้วเธอให้เราเออโอเคอาแบ่งกัน
อ่า
แต่แต่ ผมกินคนเดียววันนี้มันก็ไม่หมดอะครับ แล้วก็บางทีก็ ก็ถ้าของกินก็ต้องดูอีก บางทีแบบ เขามายืนยิ่งผมเล่นช่วงหลังๆอะไรเงี้ย ของกินบางทีมันหมดอายุไขก่อนจะถึง ก่อนจะถึงโชว์เราอะ line up กว่าจะเล่นอย่างเงี้ยเราขึ้นสองทุ่มเขามาตั้งแต่สี่โมงเย็นนึกภาพเขาห้อยเอ่อถุงที่มันแกงกะทิหรือ
เออ แกงถุงเออแกง
หรือเป็นขนมหวานไทยกะทิอย่างเงี้ยมันมันตุยแล้วอะสองชั่วโมงในอากาศร้อนมันก็ไปแล้วนะครับไม่เขาอาจจะเคี่ยวรอโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
ซื้อเมื่อเช้าอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
เออก็ก็อยากให้เตือนเตือนเราหน่อยว่าเฮ้ยอันนี้แช่ตู้เย็นทันทีนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะของกินก็ยังพอรับอยู่ครับ
อ่า อ่า ก็มาด้วยใจดีกว่าเนาะ
ใช่แต่ก็ระวังน้ำตาลให้ผมหน่อย
<laughs> โอเคอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
สุดท้ายฝากหน่อย
ครับ
นนท์คะถามถึงแผนเกษียณหน่อยก่อนหน้านี้ที่พี่นนท์บอกว่าเออจะสามสิบแล้ว
ตอนนี้เหรอครับ ก็เอาเป็นว่าผมไม่ได้คิดถึงมันอ่ะ ผมไม่ได้คิดถึงมัน แต่ว่าผมก็ยังคงมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติสำหรับศิลปินทุกคนนะ ก็คือเราทุกคนมักจะขึ้นไปโดยที่ไม่ได้มองถึงถึงการ landing อ่ะ แล้วตัวผมมองว่าเออผมมีความสุขมากๆเลยตลอดที่ที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ได้ณณปัจจุบันตอนนี้แฟนๆก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้อยากให้เรารีบเกษียณอะไรเงี้ย ตัวผมเองก็ด้วยอาจจะด้วยเรารู้สึกพอเราแตะ สิบปีมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันนานไปไหมแต่พอส่วนหนึ่งนอกเหนือจากมาเจอแฟนๆแล้วอะครับแฟนๆบางคนที่เขาเพิ่งติดตามเราหรืออะไรเงี้ยเราได้เจอเพื่อนๆที่เป็นแบบ generation เราอะ เออมันก็เปลี่ยนมุมมองความคิดตรงนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวงการเพลงมันสนุกมากขึ้น แล้วก็ดีใจที่แบบตอนนี้แบบได้ได้ได้เจอเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็คือเลือกรับงานมากขึ้นเพื่อจะแบบไปเป็น
แต่เรื่องรับงานมากขึ้นใช่ครับ แล้วก็พยายามที่จะ balance แหละครับ balance ชีวิตในในทุกๆด้านในทุกๆหัวโขนที่เราได้รับอะไรเงี้ย โดยเฉพาะแบบหน้าที่ลูกผมว่านะ อันนี้สำคัญสุดอะไรเงี้ย
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากงานแฟนมีต
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ fan meet นะครับ กดบัตรได้นะครับเอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ทาง
เดี๋ยวคอนเสิร์ต
The Concert นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ทาง The Concert หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วก็ไปเจอกันวันจริงนะครับ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ก็ย้ำอีกทีว่าบัตรมีราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับ แล้วก็ทุกราคานะครับ เราจะมี box set ให้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องกังวลเอาที่ราคาที่ทุกคนไหว แล้วก็เอ่อฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือแค่ สองพัน ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องหน่อยนะครับ จะพยายามหากิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ
เอ๊
โอเค
อินเสิร์ตนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับพี่พี่
อินเสิร์ต
อ่ะ